สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครูณเด่นอีกเช่นเคยนะครับ กับ aksononlearn นั่นเองครับ วันนี้ยังเป็นวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองของนักเรียนชั้นป .สอง เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยครูณเด่นจะมาสอนในหัวข้อใหม่ก็คือ เป็นการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าครับ จากประโยคสัญลักษณ์นั่นเองโอเคนะครับ ดังนั้นถ้านักเรียนอยากเรียนรู้ไปพร้อมๆกับครูเด่นนะครับ ให้นักเรียนเปิดหนังสือของอักษรคณิตศาสตร์ป .สอง เล่มหนึ่งครับ ไปที่หน้า แปดสิบสอง ได้เลย นี่ถ้านักเรียนเปิดมาแล้วนักเรียนจะเจอเป็นตัวอย่างก่อนเลยนะครับ ซึ่งหัวข้อนี้ครูเด่นขอสอนเริ่มจากตัวอย่างก่อนแล้วกัน มาดูครับ แต่เมื่อกี้ถ้าใครจำได้ครูเด่นบอกว่าวันนี้จะมาสอนเรื่องการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าถูกไหมเอ่ยแล้วมาดูครับ ครูเด่นขอพูดแบบนี้ก่อน ตัวไม่ทราบค่าครับ นี่ ตัวไม่ทราบค่าครับ มันก็ตรงตัวอยู่แล้วนะครับนักเรียนนะ ลองมาดูแต่หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ครับ ว่าตัวไม่ทราบค่าเนี่ยคืออะไร หมายความว่าอะไรครูเด่นขอยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆเลยนะครับนักเรียน เช่นถ้าครูเด่นบอกว่า เป็นเลขสองเป็นเลขสามอะไรพวกนี้นักเรียนก็จะรู้ค่าของเขาถูกไหมครับ ซึ่งพวกนี้เราเรียกว่าตัวที่เราทราบค่าของมันนั่นเอง ก็เลยเรียกว่าตัวทราบค่านะคือพวกนี้ว่าเป็นตัวเลขธรรมดา แต่ทีนี้คำว่าตัวไม่ทราบค่า หมายความว่านักเรียนจะรู้ไหมครับว่าเขาเป็นสองหรือเป็นสามเป็นสี่เป็นห้ารู้ไหมไม่รู้ แสดงว่าตัวไม่ทราบค่าคือตัวที่เราไม่รู้ค่าของเขานั่นเองว่ามีค่าเท่าไหร่โอเคไหมครับ ซึ่งเราก็จะมาหากันครับว่าเฮ้ยตัวเนี้ยที่เราไม่ทราบค่าเมื่อกี้เนี่ยแล้วถ้าเราหามาแล้วเนี่ยมันจะมีค่าเท่าไหร่โอเคไหมพูดง่ายๆว่าเราไม่ทราบเราก็เลยต้องหานั่นเองครับโอเค งั้นถ้านักเรียนรู้จักตัวไม่ทราบค่าแล้วนะซึ่งตัวไม่ทราบค่าเนี่ยเขาจะให้มาอยู่ในรูปของเป็นช่องว่างธรรมดาก็ได้หรืออาจจะให้มาเป็นภาพก็ได้ครับนักเรียนโอเคนะดังนั้นมีได้หลากหลายรูปแบบเลยแค่ให้รู้ว่ามันไม่ทราบค่าแค่นั้นเองโอเคนะครับดังนั้นครูณเด่นขอเริ่มกับตัวอย่างนี้ครับเป็นตัวอย่างที่เก้าครับมาดู ถ้าเขาบอกว่าถ้านำสี่ร้อยยี่สิบครับไปบวกกับใครเนี่ย ไปบวกกับช่องว่างครับนักเรียนช่องว่างซึ่งครูณเด่นถามหน่อยครับไอ้สี่ร้อยยี่สิบเนี่ยนักเรียนทราบไหมว่าค่าของเขาคือเท่าไหร่ทราบแน่นอนเนี่ยแล้วบางคนตอบได้สี่ร้อยยี่สิบไงครับครูหนูรู้เนี่ยโจทย์บอกโอเคไหมใช่ครับนักเรียนรู้ถูกต้อง เพราะเขาบอกมาเป็นตัวเลขดังนั้นค่าของมันเนี่ยเราทราบครับแต่ไอช่องว่างตรงนี้ละครับมีใครตอบครูณเด่นได้ไหมว่าค่าของมันคือเท่าไหร่ใครตอบได้ยกมือหน่อย ไม่มีใครยกมือเลยแสดงว่านักเรียนยังไม่ทราบถูกไหมครับว่าไอ้ช่องว่างตรงนี้มีค่าเท่าไหร่นั่นเองใช่ไหมเราก็เลยเรียกมันว่าตัวไม่ทราบค่านั่นเองครับเก่งมากโอเคนะเมื่อเราไม่ทราบค่าแต่เราอยากจะทราบอะเออยกตัวอย่างง่ายๆนักเรียนไม่รู้เรื่องเพื่อนแต่อยากรู้เป็นไงเออก็ต้องไปครับสืบหาข้อมูลถูกไหมคนละเรื่องกันนะเอออันนี้เป็นตัวไม่ทราบค่าในนี้เมื่อนักเรียนยังไม่ทราบนักเรียนก็ต้องหาคำตอบหรือว่าหาค่าของมันนั่นเองมาดูครับว่าวิธีการหาค่าของเขาเนี่ยมีวิธีการยังไงบ้างดังนั้นขออ่านโจทย์เต็มๆก่อนนะถ้า สี่ร้อยยี่สิบ บวกกับช่องว่างครับแล้วเท่ากับ เก้าร้อยห้าสิบ แล้วเขาถามว่าไอ้ช่องว่างตรงนี้ครับมีค่าเท่ากับเท่าใดดังนั้นนักเรียนยังไม่ทราบถูกไหมครับนักเรียนต้องมีวิธีการหาซึ่งเบื้องต้นเลยเนี่ยเราก็มีวิธีการหาโดยใช้แผนภาพก่อนเพื่อที่จะดูแนวโน้มของมันครับว่าเฮ้ยข้อนี้ควรจะบวกหรือควรจะลบหรือจะยังไงอะไรยังไงดีโอเคไหมเดี๋ยวลองมาดูครับ นักเรียนจำที่ครูเด่นสอนได้ไหมครั้งก่อนครูเด่นสอนเรื่องความสัมพันธ์ของการบวกและการลบไปจำได้ไหมเอ่ยนี่ดังนั้นนักเรียนสังเกตเขานำตัวนี้ก็คือจำนวนที่หนึ่งครับและไอตัวไม่ทราบค่าเนี่ยคือจำนวนที่สองเขานำจำนวนที่หนึ่งมารวมกับจำนวนที่สองแสดงว่าไอ้ฝั่งนี้คือผลอะไรผลรวม จำได้ไหมครับผลรวมนะดังนั้นนักเรียนรู้ค่าของจำนวนที่หนึ่งครับแล้วก็รู้ค่าของผลรวมดังนั้นถ้านักเรียนอยากทราบจำนวนที่สองนักเรียนทำยังไงอันนี้ครูนักเรียนสอนแบบครั้งที่แล้วก่อนนะก็คือความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบทำยังไงครับก็ต้องนำผลรวมเนี่ยไปลบกับจำนวนที่หนึ่งจะได้ค่าของจำนวนที่สองออกมานั่นเองจำได้ใช่ไหม ซึ่งถ้าครูณเด่นวาดเป็นแผนภาพให้ดูครับจะได้แบบนี้ ครูณเด่นขอแบ่งเป็นสีนะครับ เชิบตรงนี้ขอให้เป็นสีแดงและตรงนี้เป็นสีฟ้าครับ มาดู สีแดงคือจำนวนที่หนึ่งครับนักเรียนและสีฟ้าคือจำนวนที่สองถ้าครูณเด่นนำจำนวนที่หนึ่งกับจำนวนที่สองมารวมกันจะได้เป็นผลรวมซึ่งก็คือเก้าร้อยห้าสิบตามนี้เลยนะทีเนี้ยนักเรียนทราบคำว่าจำนวนที่หนึ่งเนี่ยคือสี่ร้อยยี่สิบดังนั้นนักเรียนจะหาจำนวนที่สองก็คือที่เป็นสีฟ้าๆตรงนี้นั่นเองดังทำได้ยังไงครับก็คือนำผลรวมลบกับจำนวนที่หนึ่งเหมือนที่ครูณเด่นบอกไว้แล้วถูกไหมครับซึ่งเวลาเราวาดเป็นแผนภาพนักเรียนจะเห็นเป็นไงเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเองโอเคเนาะไหนใครทันบ้างยกมือโอ้โหน่ารักมากยังจำกันได้ถูกไหมครับเรื่องความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนั่นเองมาดูครับดังนั้นจากแผนภาพเนี่ยนักเรียนก็จะได้ว่า จากรูปนะครับความสัมพันธ์ของการบวกและการลบครับซึ่งครูณเด่นสอนไปแล้วอันนี้ขอทบทวนให้นิดนึงบางคนอาจจะลืมไปแล้วไม่ได้เจอเจอครูณเด่นนิดเดียวโอ้โหลืมเก่งนะครับนักเรียนโอเคมาดูนะครับดังนั้นขอทบทวนนะมันจะมีอยู่สามรูปแบบโอเคนะหนึ่งนำจำนวนที่หนึ่งมารวมกับจำนวนที่สองจำนวนที่หนึ่งของครูณเด่นคือสี่ร้อยยี่สิบบวกกับจำนวนที่สองได้เก้าร้อยห้าสิบโอเคนะครับ สอง ถ้านำผลรวมคือเก้าร้อยห้าสิบลบกับจำนวนที่หนึ่งจะเท่ากับจำนวนที่สองแบบนี้ โอเคนะเมื่อสี่ร้อยยี่สิบเนี่ยคือจำนวนที่หนึ่งและช่องว่างคือจำนวนที่สองครับและเก้าร้อยห้าสิบคือผลรวมนั่นเองจ้าโอเคนะครับและอีกตัวหนึ่งครับ ก็ต้องมาจากผลรวมลบเมื่อกี้ผลรวมลบกับจำนวนที่หนึ่งไปแล้วอีกอันหนึ่งนักเรียนต้องนำผลรวมลบกับจำนวนที่สองนั่นเองครับ ซึ่งจำนวนที่สองเป็นช่องว่างจะได้ผลลัพธ์เท่ากับจำนวนที่หนึ่งก็คือสี่ร้อยยี่สิบ ซึ่งตรงนี้ครูณเด่นทบทวนนะครับย้ำว่าเป็นการทบทวน โอเคเนาะใส่หัวใจไว้นิดนึงครับนี่มาดูครับดังนั้นทบทวนไปแล้วเรียบร้อยงั้นนักเรียนตอบครูณเด่นครับตอนนี้เราอยากได้จำนวนที่เท่าไหร่ครับ ก็คือตัวไม่ทราบค่าช่องสี่เหลี่ยมจำนวนที่สองดังนั้นนักเรียนต้องมาจากผลรวมลบกับจำนวนที่หนึ่งนั่นเองซึ่งจะได้แบบนี้ครับ ชึบนี่มาดู ผลรวมก็คือเก้าร้อยห้าสิบลบกับจำนวนที่หนึ่งคือสี่ร้อยยี่สิบจะได้ผลลัพธ์เท่ากับจำนวนที่สองนั่นเองครับซึ่งทีนี้นักเรียนก็ตั้งลบนิดนึงครูณเด่นขอลบให้ดูนะครับมาดู ชึบ ลบยังไงเอ่ย ตั้งเก้าร้อยห้าสิบครับลบกับสี่ร้อยยี่สิบนักเรียนยังจำได้ไหมถ้าลบกันใช้วิธีลัดก็คือวางหลักให้ตรงกันครับดังนั้นเริ่มลบจากหลักหน่วยก่อนศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์ครับห้าลบสองเหลือสามครับและตัวสุดท้ายหลักร้อยเก้าลบสี่เหลือห้าดังนั้นจะได้ผลลัพธ์ออกมาคือห้าร้อยสามสิบซึ่งก็จะได้ว่าเก้าร้อยห้าสิบลบกับสี่ร้อยยี่สิบครับได้ผลลัพธ์เท่ากับห้าร้อยสามสิบนั่นเอง ซึ่งหมายความว่าตอนนี้นักเรียนทราบหรือยังครับว่าตัวไม่ทราบค่าคือใคร ก็คือห้าร้อยสามสิบนั่นเองโอเคไหมเพราะว่าตัวไม่ทราบค่าคือตัวทางขวามือตรงเนี้ยมันก็คือห้าร้อยสามสิบนั่นเองครับได้ใช่ไหมนี่น่ารักมากใครทันตรงนี้ยกมือให้ครูณเด่นดูนิดนึงครับโอ้โห ข้างหลังทันนะข้างหน้าทันไหมครับทันเก่งมากโอเค งั้นแสดงว่านักเรียนยังจำเรื่องความสัมพันธ์ของการบวกและการลบได้ดังนั้นตรงนี้จะไม่ยากครับนักเรียนพอนักเรียนได้ตัวไม่ทราบค่าเสร็จปุ๊บนักเรียนก็เขียนตอบนิดนึงครับว่าไอตัวไม่ทราบค่าหรือว่ากล่องสี่เหลี่ยมนั้นน่ะมีค่าเท่ากับห้าร้อยสามสิบนั่นเองก็เขียนเป็นเลขไทยให้สวยงามครับเป็นไงดูไม่ยากถูกไหมเอ่ยใช่ครับนักเรียนมันไม่ได้ยากนั่นเองแต่นักเรียนต้องมีความรู้เรื่องเก่ามานิดนึงโอเคนะครับ ดังนั้นตัวอย่างที่เก้าเมื่อกี้ได้ไปแล้วนะงั้นครูณเด่นขอไปสอนต่อในตัวอย่างที่สิบนั่นเองมาดูครับ ขอตัวอย่างที่สิบนิดนึงครับ เขาบอกว่าเฮ้ยเริ่มจากตัวไม่ทราบค่าก่อนเลยครับนักเรียน รู้หรือเปล่าตัวเนี้ยไม่รู้ครับเพราะให้มาเป็นกล่องสี่เหลี่ยมหรือว่าเป็นช่องว่างนั่นเองช่องว่างครับลบกับสามร้อยแล้วได้ผลลัพธ์เท่ากับสี่ร้อยห้าสิบแล้วก็ถามว่าช่องว่างเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ดังนั้นถ้าครูณเด่นวาดแผนภาพให้นักเรียนดูก็จะได้ว่า ช่องว่างเนี่ยเป็นจำนวนที่เท่าไหร่ครับเป็นจำนวน ดูนะนักเรียนลองดูนะถ้าเป็นจำนวนที่หนึ่งบวกกับจำนวนที่สองได้ผลรวมอันนี้ถ้านักเรียนลืมครูเด่นทบทวนให้ ถ้านักเรียนนำจำนวนที่หนึ่งไปบวกกับจำนวนที่สองจะได้เป็นผลรวมแต่ตรงนี้ใช่บวกไหมครับตอบครูเด่นหน่อยบวกไหมไม่ใช่บวกครับนักเรียนถ้าบวกไม่ใช่แบบนี้ขีดเดียวแบบนี้เรียกว่าลบครับถ้าลบนักเรียนจะใช้ตรงนี้ได้ไหมไม่ได้นักเรียนต้องเขียนความสัมพันธ์ของมันก่อน ดังนั้นถ้าลบต้องเป็นผลรวมครับนี่เก่งมาก ผลรวมลบกับจำนวนที่หนึ่งจะได้ผลลัพธ์เป็นจำนวนที่สองหรือ นำผลรวมไปลบกับจำนวนที่สองจะได้ผลลัพธ์เป็นจำนวนที่หนึ่งออกมานั่นเองโอเคไหม ดังนั้นตรงนี้นักเรียนลองตอบสิครับมันเป็นลบ ถ้ามันเป็นลบหมายความว่าตัวข้างหน้าสุดของเราต้องเป็นใครผลรวมนั่นเองดังนั้นนักเรียนก็ทราบแล้วครับว่าไอ้เจ้าตัวนี้คือผลอะไรผลรวมนั่นเองครับ โอเคนะแล้วครูณเด่นก็ขอกำหนดให้เจ้าตัวนี้เป็นจำนวนที่หนึ่งดังนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นจำนวนที่สองครับดังนั้นข้อนี้มาจากความสัมพันธ์ที่ว่า นำผลรวมไปลบกับจำนวนที่หนึ่งแล้วจะได้ผลลัพธ์เป็นจำนวนที่สองนั่นเองโอเคนะไม่ได้ยากจำได้ใช่ไหมเอ่ยไหนใครยังจำได้ยกมืออีกหนึ่งครั้งครับโอ้โหข้างหน้าจำได้ข้างหลังจำได้ไหมลูกมีบางคนแอบลืมๆไปแล้วถ้านักเรียนลืมทำยังไงครับกลับไปทบทวนนั่นเองไม่ยากครับงั้นทีนี้ครูเน่นขอวาดแผนภาพให้ดูนะ แสดงว่าครูเน่นก็จะมีสองสีเหมือนเดิมครับสีฟ้ากับสีแดงตรงนี้ครับ ถ้าครูเน่นนำสีฟ้ากับสีแดงมารวมกันจะได้เป็นผลรวมซึ่งผลรวมของเรายังไม่ทราบเพราะติดเป็นกล่องสี่เหลี่ยมอยู่ดังนั้นตัวที่ไม่ทราบค่าก็คือเป็นผลรวมนั่นเองเขาก็เลยใส่เครื่องหมายคำถามไว้นั่นเองครับ แล้วจำนวนที่หนึ่งของครูณเด่นคืออะไรสามร้อยก็คือฝั่งนี้ครับและจำนวนที่สองของครูณเด่นคือสี่ร้อยห้าสิบก็จับจำนวนที่หนึ่งกับจำนวนที่สองรวมกันจะได้เป็นผลรวมข้างบนนั่นเองโอเคไหมดังนั้นจากแผนภาพถ้านักเรียนทราบแล้วตัวที่ไม่ทราบค่าของนักเรียนคือเครื่องหมายคำถามตรงนี้ ต้องมาจากจำนวนที่หนึ่งบวกกับจำนวนที่สองนั่นเองโอ้โหเป็นไงครับครูเน่นสอนเคลียร์แบบนี้นักเรียนน่าจะเข้าใจแล้วเนาะโอเคงั้นถ้าเข้าใจแล้วขอเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงครับมาดู ดังนั้นจะได้ว่าจากรูปครับเขาบอกว่าอะไรครับโดยความสัมพันธ์ของการบวกและการลบครับนักเรียนจะได้ว่ายังไงเอ่ยที่ครูเด่นทบทวนให้เมื่อกี้ก็คือนำจำนวนที่หนึ่งครับรวมกับจำนวนที่สองแล้วจะได้เป็นผลรวมนั่นเองแสดงว่าเจ้าตัวนี้คือผลรวมนั่นเองครับโอเคนะแล้วนักเรียนก็ทำต่อลงมาครับจะได้ว่ายังไงนะนำสี่ร้อยห้าสิบไปบวกกับสามร้อยซึ่งครูณเด่นขอบวกเลขให้ครับสี่ร้อยห้าสิบบวกกับสามร้อยซึ่งข้อนี้เป็นการบวกเลขง่ายๆนักเรียนน่าจะบวกได้อยู่แล้วนะครับก็เริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อนนั่นเองศูนย์บวกกับศูนย์เป็นศูนย์ครับต่อไปห้าบวกกับศูนย์เป็นห้าและหลักร้อยครับสี่บวกกับสามเป็นเจ็ดครับ ดังนั้นจะได้ผลรวมออกมาแล้วก็คือเจ็ดร้อยห้าสิบนั่นเองซึ่งก็ตรงกับตรงนี้นะฮะดังนั้นนักเรียนจะทราบว่า เจ้าตัวไม่ทราบค่าหรือว่ากล่องสี่เหลี่ยมหรือว่าช่องว่างเนี่ยแล้วแต่ใครจะเรียกอะไรก็ได้นะครับมันจะมีค่าเท่ากับเจ็ดร้อยห้าสิบพอดีครับนักเรียนก็เลยสรุปให้เขานิดนึงครับว่าเจ้าตัวไม่ทราบค่าตรงนี้มีค่าเท่ากับเจ็ดร้อยห้าสิบนั่นเองหรือถ้านักเรียนจะไปดูในโจทย์นะครับก็คือเขาเขียนอยู่ในรูปแบบนี้ครับว่าตัวไม่ทราบค่าลบสามร้อยแล้วจะมีค่าเท่ากับสี่ร้อยห้าสิบนักเรียนก็เขียนได้ว่าตัวไม่ทราบค่าก็คือเจ็ดร้อยห้าสิบครับจะได้ว่าเจ็ดร้อยห้าสิบลบกับสามร้อยแล้วจะได้ผลลัพธ์เป็นสี่ร้อยห้าสิบหรือเหมือนความสัมพันธ์ของการบวกและการลบก็คืออะไรครับเจ้าตัวนี้คือผลรวมและลบกับเจ้าตัวนี้คือจำนวนที่สองจะได้ผลลัพธ์เป็นจำนวนที่หนึ่งนั่นเองโอเคไหมแล้วพอนักเรียนได้แบบนี้เสร็จปุ๊บนักเรียนก็เขียนตอบให้เป็นเลขไทยให้เรียบร้อยนะครับไม่ยากใช่ไหมเอ่ยโอ้โหน่ารักมากไหนใครทันแล้วครูเด่นยกตัวอย่างให้ดูสองข้อแล้วใครทันยกมือครับนี่โอ้โหน่ารักจริงๆเลยดังนั้นถ้าทันแล้วมันไม่ยากถูกไหมครับดังนั้นถ้านักเรียนลืมเนี่ยไปทบทวนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบนั่นเองงั้นครูเด่นขอไปต่ออีกสักนิดนึงครับมาดูเป็นตัวอย่างที่สิบเอ็ดเมื่อกี้ยกตัวอย่างไปแล้วสองข้อนะเอาอีกสักหนึ่งข้อครับยังไม่หนำใจเนาะอีกสักหนึ่งข้อมาดูครับข้อนี้เขาบอกว่าถ้าเจ็ดร้อยแปดสิบครับลบกับช่องว่างช่องว่างก็คือตัวไม่ทราบค่านะครับเพราะเรายังไม่รู้ค่าของเขานั่นเองแล้วเท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบแปดเขาถามว่าแล้วเจ้าช่องว่างเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าใดซึ่งนักเรียนจำได้ใช่ไหมว่าเจ้าช่องว่างเราเรียกว่าตัวไม่ทราบค่านั่นเองแล้วนักเรียนก็ต้องทำการหาเจ้าตัวไม่ทราบค่าตัวนี้นั่นแหละมาดูครับดังนั้นถ้าเขียนเป็นแผนภาพแต่เดี๋ยวครูขอทบทวนนิดนึงก่อนเมื่อกี้ บอกไปแล้วหลายรอบนะครับถ้าเจอลบแสดงว่าเจ้าตัวหน้าคือผลอะไรผลรวมนั่นเองตัวนี้คือผลรวมนะครับผลรวมนะแล้วเจ้าตัวไม่ทราบค่าก็ให้เป็นจำนวนที่หนึ่งดังนั้นผลรวมลบกับจำนวนที่หนึ่งครับจะได้ผลลัพธ์เป็นจำนวนที่สองโอเคไหมครับดังนั้นเจ้าตัวไม่ทราบค่าคือจำนวนที่หนึ่งนะครูณเด่นก็จะเขียนความสัมพันธ์ของการบวกและการลบได้ว่ายังไงครับหนึ่งมีอยู่ทั้งหมดสามตัวนะหนึ่งเลยครับผลรวมมาจากจำนวนที่หนึ่งรวมกับจำนวนที่สองครับและสองครับถ้าครูโทษตรงนี้นะฮะนักเรียนน่าจะคุ้นเคยกับจำนวนที่หนึ่งครูเขียนสลับให้นะครับเมื่อกี้ไม่เป็นไรเหมือนกันนะนักเรียนเหมือนกันจำนวนที่หนึ่งบวกกับจำนวนที่สองจะมีค่าเท่ากับผลรวมครับแบบนี้นักเรียนน่าจะชินกับตัวนี้เนาะโอเคเมื่อกี้เหมือนกันครับแต่ครูเล่นแค่สลับคนละฝั่งแค่นั้นเองมาดูทีนี้อีกตัวหนึ่งเป็นความสัมพันธ์ของการลบนักเรียนจะได้ว่าถ้านักเรียนนำผลรวมครับไปลบกับจำนวนที่หนึ่งโอ้เครื่องหมายลบครูยาวนิดนึงนะอ่ามาดูครับจะได้ผลลัพธ์เป็นจำนวนที่สองและแน่นอนครับว่าถ้านำผลรวมไปลบกับจำนวนที่สองจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นจำนวนที่หนึ่งนั่นเองซึ่งข้อนี้นักเรียนเห็นอะไรครับ ผลรวมลบกับจำนวนที่หนึ่งแล้วจะได้เป็นจำนวนที่สองดังนั้นถ้านักเรียนอยากได้จำนวนที่หนึ่งทำยังไงนะทำยังไงนะครับนี่จำนวนที่หนึ่งอยู่ทางนี้นักเรียนก็ต้องนำผลรวมไปลบกับจำนวนที่สองนั่นเองครับซึ่งก็จะวาดเป็นแผนภาพได้แบบนี้ครับชึบ มีสีแดงกับสีฟ้าเหมือนเดิมผลรวมก็คือเจ็ดร้อยแปดสิบครับและหนึ่งร้อยหกสิบแปดก็คือจำนวนที่สองนั่นเองแล้วนักเรียนก็จะหาเครื่องหมายคำถามตรงนี้คือจำนวนที่หนึ่งนั่นเองดันมาจากตัวนี้ครับ ดังนั้นจะได้ว่า นักเรียนต้องมาจากอะไรครับผลรวมลบกับจำนวนที่สองนั่นเองซึ่งผลรวมของเราก็คือเจ็ดร้อยแปดสิบและจำนวนที่สองก็คือหนึ่งร้อยหกสิบแปดนั่นเองครับโอเคนะดังนั้นครูเน่ขอตั้งลบนิดนึงครับ จะได้ว่าเจ็ดร้อยแปดสิบลบกับหนึ่งร้อยหกสิบแปดครับ ชึบเอาแล้วข้อนี้จะมีปัญหาเรื่องการลบนิดนึงถือเป็นการทบทวนเรื่องการลบไปเลยนั่นนั่นเองโอเคไหมมาดูครับดังนั้นตัวแรกเริ่มลบจากหลักหน่วยก่อนศูนย์ลบกับแปดครับนักเรียนมีอยู่ศูนย์น่ะลบออกแปดได้ไหมไม่ได้ทำไม่ได้ทำยังไงดีนะไม่ทำถูกไหมฮะไม่ใช่ <laughs> ถ้าทำไม่ได้ทำไงมันลบไม่ได้มันไม่พอต้องยืมมานั่นเองหรือย้ำไปแล้วว่าเราเรียกมันว่าการกระจายนั่นเองจากหลักสิบให้หลักหน่วยมาดูครับดังนั้นศูนย์ต้องไปยืมจากแปดมา ศูนย์ยืมมาแล้วก็กลายเป็นสิบครับแปดให้ยืมไปแล้วจะเหลือเป็นเจ็ดครับ ดังนั้นนักเรียนก็ลบตัวเลขต่อเลยครับสิบลบแปดเหลือสองครับต่อไปหลักสิบเหลือเจ็ดแล้วนะเจ็ดลบหกเหลือหนึ่งครับและหลักร้อยยังมีค่าเท่าเดิมเพราะไม่ได้ให้ใครยืมไปนะครับดังนั้นเจ็ดลบหนึ่งเหลือหกนั่นเอง ดังนั้นก็จะได้ว่าเจ็ดร้อยแปดสิบลบหนึ่งร้อยหกสิบแปดเนี่ยจะมีผลลัพธ์เท่ากับหกร้อยสิบสองซึ่งเท่ากับของครูณเด่นที่คำนวณมาเมื่อกี้ ดังนั้นนักเรียนก็สรุปนิดนึงครับว่าโดยดูจากโจทย์เลยเขาบอกว่าอะไรครับเจ็ดร้อยแปดสิบลบกับช่องว่างซึ่งเจ้าช่องว่างเนี่ยเราหามาแล้วมันก็คือหกร้อยสิบสองดังนั้นนักเรียนก็เขียนจากโจทย์ใหม่อีกหนึ่งรอบว่าเจ็ดร้อยแปดสิบลบกับหกร้อยสิบสองครับจะได้เป็นหนึ่งร้อยหกสิบแปดนั่นเองและอย่าลืมสรุปให้ตอนท้ายนิดนึงว่าเจ้าตัวไม่ทราบค่าหรือว่าช่องว่างตัวเนี้ยมีค่าเท่ากับหกร้อยสิบสองนั่นเองครับโอ้โหเป็นยังไงน่าจะทำกันได้ไหมเอ่ยได้ไหมครับน่าจะได้เนาะงั้นถ้าได้เดี๋ยวครูณเด่นเพิ่มเติมตรงนี้ให้นิดนึงครับโดยเป็นเพื่อนช่วยเพื่อนครับนักเรียนนี่ถ้านักเรียนคนไหนนั่งอยู่ใกล้ๆเพื่อนจับคู่กันครับแล้วก็สลับกันทำคนนี้ทำอีกคนนึงตรวจคำตอบแล้วข้อต่อไปก็สลับกันนะครับแต่ครูณเด่นจะยกตัวอย่างให้ดูแค่ข้อเดียวพอ ข้อที่เหลือที่ครูณเด่นไม่ได้สอนทำยังไงดีนะนักเรียนไปเออทำเพิ่มเติมให้มันครบถ้วนนั่นเองมาดูข้อที่หนึ่งครับตรงนี้ เขาบอกว่าอ่านคำสั่งก่อนเขาบอกว่ายังไงครับเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยเติมตัวเลขแสดงจำนวนที่หายไปลงในช่องว่างซึ่งครูถามนิดนึงครับไอตัวช่องว่างตรงเนี้ยมันคือตัวที่เราทราบค่าของเขาหรือยังยังแสดงว่ามันเรียกว่าตัวไม่ทราบค่านั่นเองครับซึ่ง ทบทวนอีกหนึ่งรอบโอ้โหครูนักเรียนเขียนให้ดูทุกข้อเลยนะครับโอเคนะความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบครับมาดูมีอะไรบ้างหนึ่งเลย ถ้านักเรียนนำจำนวนที่หนึ่งรวมกับจำนวนที่สองจะได้คำตอบออกมาก็คือผลรวมของสองจำนวนนั้น และถ้านักเรียนนำผลรวมครับไปลบกับจำนวนที่หนึ่งจะได้ผลลัพธ์เป็นจำนวนที่สองเหมือนกันครับ ถ้านักเรียนนำผลรวมไปลบกับจำนวนที่สองจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นจำนวนที่หนึ่งซึ่งข้อนี้ครับมาดูนะข้อนี้ เจ้าตัวนี้ครับไปบวกดังนั้นถ้านักเรียนดูบวกนะ นักเรียนจะต้องใช้อะไรครับความสัมพันธ์อยู่ในรูปการบวกหรือการลบครับ เครื่องหมายบวกนักเรียนเจออันบนครับนอกนั้นเป็นเครื่องหมายลบหมดเลยดังนั้นนักเรียนต้องใช้อันบนครับก็คือแสดงว่าเจ้าตัวนี้คือจำนวนที่หนึ่งและเจ้าตัวนี้ต้องเป็นจำนวนที่สองและเจ้าตัวข้างล่างเขาขำมาครับฮ่าฮ่าฮ่า เป็นอะไรครับเป็นผลรวมนั่นเอง โอเคนะดังนั้นถ้านักเรียนไม่ทราบ เจ้าตัวไหนเนี่ยจำนวนที่สองนักเรียนก็ต้องไปใช้ความสัมพันธ์ของการบวกกับการลบโดยอยากได้จำนวนที่สองต้องใช้ตัวนี้ครับ ซึ่งต้องมาจากอะไรครับ นำผลรวมไปลบกับจำนวนที่หนึ่งนั่นเองเก่งมากดังนั้นครูณเด่นขอลบให้ดูนะครับตรงนี้ ชึบ ดังนั้นจะได้ว่ายังไงครับนำผลรวมก็คือห้าร้อยห้าสิบห้าครับ ไปลบกับจำนวนที่หนึ่งก็คือสองร้อยยี่สิบสองแล้วก็จะออกมาเป็นจำนวนที่สองที่มันหายไปนั่นเองลบกันให้เรียบร้อยโดยเริ่มลบจากหลักหน่วยก่อนห้าลบสองเหลือสามครับโอ้โหห้าลบสองทุกตัวเลยครับนักเรียนเหลือเท่าไหร่เหลือสามหมดเลยนะครับดังนั้นนักเรียนก็ตอบได้แล้วครับว่าเจ้าจำนวนตรงนี้เติมไปหน่อย ต้องเป็นเลขอะไรบ้างครับเลขสามเลขสามแล้วก็เลขสามหมดเลยครับดังนั้นนักเรียนก็จะได้ตัวไม่ทราบค่าออกมาแล้วเติมคำตอบลงไปในช่องว่างให้ถูกต้องนั่นเองโอเคไหมงั้นครูณเด่นยกตัวอย่างให้ดูแล้วสามข้อแล้วก็สอนข้อนี้อีกหนึ่งข้อนะครับข้อที่เหลือให้นักเรียนไปทำเป็นการบ้านนั่นเองแล้วสลับกันตรวจกับเพื่อนๆนะครับโอเควันนี้น่าจะได้ความรู้ไปเยอะพอสมควรนะดังนั้นฝากไว้นิดนึงครับว่าให้นักเรียนไปทบทวนเรื่องอะไรครับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบเพื่อที่จะหาตัวไม่ทราบค่าได้นั่นเองโอเคนะครับอย่าลืมไปทำเพิ่มเติมโดยใช้หนังสือแบบฝึกหัดของอักษรคณิตศาสตร์ป .สอง เล่มหนึ่งได้นั่นเองครับงั้นเดี๋ยวครูเน่นขอไปเตรียมสอนคาบหน้าก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education